ท่านประธานที่เคารพกระผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ขอกราบเรียนท่านประธานในกรณีโครงการการประกันรายได้นะครับ อยากจะเรียนกับทางเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานว่า นโยบายการประกันรายได้เนี่ย ต้องการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน ได้รับประโยชน์ ก็คือมีหลักประกันในเรื่องของรายได้ของเกษตรกร โดยหลักที่ใช้ในการทำนโยบายก็คือเกษตรกรซึ่งมาขึ้นทะเบียน หลังจากที่ได้ดำเนินการเพาะปลูก ก็จะมีสิทธิ ว่าจะได้รับรายได้ขั้นต่ำ ซึ่งก็หมายถึงว่าจะต้องขึ้นอยู่กับราคาในตลาด ถ้าราคาในตลาดนั้นคำนวณออกมาแล้ว เท่ากับว่าได้รายได้ขั้นต่ำแล้วก็จะไม่มีการชดเชย แต่ว่าถ้าหากว่า ไปขาย ผลผลิตได้ราคาต่ำกว่าเกณฑ์ที่ประกันรายได้ก็จะได้รับการชดเชย โดยรัฐบาลนั้นจะมีการประกาศราคา ที่ใช้อ้างอิงในการซื้อขายในตลาดโดยคำนวณจากราคาที่ซื้อขายจริง และกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีมาตรการในการที่จะไปดูแลว่าเป็นราคาที่สะท้อนความเป็นจริง ทุกสิบห้าวัน ปัญหาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนและในบางจังหวัดก็ขอกราบเรียนว่าเป็นปัญหาที่เราติดตามครับไม่ได้ละเลย เฉพาะที่จังหวัดลำพูนนี่ก็กราบเรียนว่าเพื่อนสสของท่านคือสสขยันก็เป็นคนที่มาติดตามเรื่องนี้ ทั้งในที่ประชุมพรรคของผมทั้งที่เวลาพบปะกับผมอยู่เกือบตลอดเวลาผมก็ได้รับทราบปัญหาเช่นเดียวกับอีกหลายพื้นที่หลายจังหวัดซึ่งก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไป คณะรัฐมนตรีและก็คณะกรรมการข้าวนโยบายข้าวเนี่ย ก็ใช้หลักในการพิจารณาว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ผมกราบเรียนครับว่าพวกเราไม่มีใครไปตำหนิ คนทำงานทั้งสิ้นครับ เราเข้าใจข้อจำกัดว่าระยะเวลาที่กระชั้นแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ แล้วก็การสื่อสารบางครั้งเนี่ยไม่สามารถไปได้ทั่วถึง แต่ว่าเมื่อเกิดปัญหาในทางปฏิบัติเราก็จะมีหลักอย่างนี้ครับ หลักก็คือว่าถ้าเกษตรกรสูญเสียประโยชน์ เนื่องจากเป็นเกษตรกร ที่ไปถูกจำกัดสิทธิ์ เช่นทำสัญญาและถูกระบุในสัญญาว่าต้องใช้สิทธิ์ในวันนั้นวันนี้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยตามความเป็นจริงแล้วก็ตามนโยบายก็คือว่าเขาน่าจะมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ในเวลาอื่น กรณีเช่นนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะชดเชยให้ ก็จะมีมติคณะรัฐมนตรีที่จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา เช่น ช่วงแรกก็มีเกษตรกรจำนวนมากอยากจะใช้สิทธิ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยการทำสัญญาจะไประบุ ช่วงเวลาของการใช้สิทธิ์เนี่ยไปที่เดือนธันวาคม ต่อมาคณะรัฐมนตรีก็เห็นว่าควรจะใช้สิทธิ์ได้เลย ก็มีมติในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนว่าถ้าทำสัญญาแล้วให้ใช้สิทธิ์ได้เลยเนื่องจากว่ากระบวนการการทำสัญญาเนี่ยมันช้ากว่าเป้าหมายที่เคยกำหนดไว้ อย่างนี้เป็นต้น ต่อมาก็มีเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไปทำสัญญาเอาช่วงเดือนธันวาคม แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยต้องการจะใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้น หรือ มีเกษตรกรที่ไปทำสัญญาช่วงหรือถูกระบุให้ใช้สิทธิ์ช่วงปลายเดือนธันวาคมแต่ต้องการจะใช้สิทธิ์ช่วงต้นเดือนธันวาคมอย่างนี้เป็นต้น สุดท้ายปรากฏว่าราคาข้าวในตลาดเนี่ยสูงขึ้นไป ทำให้เป็นอย่างที่ท่านสมาชิกได้กล่าวว่าในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคมเนี่ย ไม่มีการชดเชยเลยครม.ก็เห็นว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยก็ควรที่จะให้สิทธิ์กับเกษตรกร ที่ความจริงแล้วอยากจะใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ สิบหก ธันวาให้ย้อนกลับไปใช้สิทธิ์ได้ในราคา หนึ่งถึงสิบห้า ธันวา กรณีของจังหวัดลำพูนนะครับ ก็จะมี ห้าพันหกร้อย ทานโทษครับจะมีทั้งสิ้น ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ ซึ่งได้ประโยชน์จากมติครม.ซึ่งแก้ไขตรงนี้ไปแล้ว นะนี่เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าเราไม่ได้ละเลยกับปัญหาเลย แล้วก็มีเกษตรกรซึ่งได้รับประโยชน์จากการแก้ไขมติคณะรัฐมนตรีในทางปฏิบัติไปแล้ว แต่ว่าขณะนี้กลุ่มที่เป็นปัญหาที่เหลืออยู่ ของลำพูนเนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่ารายนะครับ เป็นอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าที่คณะรัฐมนตรีให้ย้อนกลับไปใช้ราคาในวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาเนี่ย ไม่ได้ช่วยในกรณีของ ข้าวปทุมกับข้าวเหนียว ซึ่งต้องการที่จะไปใช้สิทธิ์ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการนำเข้าสู่การพิจารณาของ คณะกรรมการนโยบายข้าวแล้วก็คณะรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ได้มีมติออกมา แต่ปรากฏว่ามติที่ออกมานั้นเนี่ย เป็นมติที่ครอบคลุมเกษตรกรที่ทำสัญญาในเดือนธันวาคม ก็ทราบว่ายังมีเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งยังมีปัญหา ก็คือทำสัญญาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน นะครับ แต่ว่า ถูกระบุในสัญญา ว่าให้ใช้สิทธิ์ช่วงเดือนธันวาคม ไม่ทราบ ว่ามีมติคณะรัฐมนตรีว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยให้ใช้สิทธิ์ได้เลย ซึ่งก็เลยยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ กรณีนี้นะครับผมได้รับทราบแล้วนะครับท่านสสขยันก็เอาตัวเลขเอาอะไรต่างๆมาให้ผมดูเนี่ย ก็จะนำเข้าสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีในครั้งต่อไป เพื่อที่จะแก้ให้เกษตรกรซึ่งทำสัญญาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน แต่ว่าเข้าใจว่าตัวเองจะต้องรอใช้สิทธิ์เดือนธันวาคมและเมื่อถึงเวลานั้นแล้วปรากฏว่าส่วนต่างราคาไม่มีนะครับคือไม่ได้รับการชดเชย ก็จะอนุโลมให้กลับไปใช้สิทธิ์ในช่วงราคาของปลายเดือนพฤศจิกายนได้เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็น่าจะได้รับการแก้ไขครอบคลุมทุกกลุ่มแล้วครับ ส่วนกรณีอื่นก็ไม่น่าจะมีประเด็นแล้วเพราะว่าหลักที่เราใช้ในการในการทำเรื่องนี้ก็ง่ายนะครับก็คือว่าถ้าเป็นกรณีที่เขาถูกจำกัดสิทธิ์โดยความเข้าใจที่ คลาดเคลื่อนไปนะฮะในหรือการสื่อสารเนี่ยไม่ถึงกันจะด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยก็จะมีการเยียวยาให้แต่ถ้าเป็นกรณีซึ่งเกษตรกรเลือกไม่ใช้สิทธิ์เอง นะครับอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าเราถือว่าเมื่อ ไปขายสมมุติไปขายสินค้าหรือผลิตผลในช่วงที่ราคาดีแล้ว ได้รายได้ซึ่งสูงกว่าระดับที่ประกันไว้แล้วเนี่ยก็จะไม่มีการชดเชยนั้นผมคิดว่า ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยครับมติคณะรัฐมนตรีคงจะสามารถที่จะทำให้ครอบคลุมแก้ไขปัญหาเกษตรกรที่ลำพูนได้ครับ